สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ SKG นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้หม้อโดยการทอดไก่ป๊อปเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะ วิธีแรกใช้มือจับไปที่ด้ามจับ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ด้านบน แล้วดึงด้ามออกมาได้เลย เสร็จแล้วเทไก่ป๊อปลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ปิดหม้อลงไป ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งาน หลังจากเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูที่เมนูด้านบน เราจะมีเมนูให้เลือกว่า สมมุติว่าไก่เราจะปรับที่เมนู 200 องศาอยู่ที่ 20 นาที ทางลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าเมนูของเราแต่ละอย่างเราจะปรับที่ไฟประมาณเท่าไหร่ อย่างของเราเป็นไก่ป๊อปเราจะปรับอยู่ที่ประมาณ 180 องศา คือเท่านี้ แล้วก็เวลา 25 นาที เวลาจะอยู่ปุ่มด้านล่างนะคะ เราก็หมุนไปเลย อันนี้คือเครื่องพร้อมใช้งานจะมีสถานะไฟแจ้งที่จะมีไฟแดงกับไฟสีเขียว ถ้าเกิดสุกแล้วไฟจะเด้งมาที่สีเขียวนะคะ